ไม่มีนะ น้ำดื่มที่ชอบกิน สีเขียวสีชมพูใหญ่ครับ
ครับ
หอยแครงค่ะเผ็ดกลางไม่ล้า
อ้าวครับ
หอยแครงเป็ดกลางไม่ล้า
เริ่มต้นนะ ผมยำ ขอนแก่น
นี่โจโต้ channel ยูทูบครับ สวัสดีทุกท่านนะ
ดีมากหรือ
วันนี้เป็นวันที่สองของประกบยำสามแซ่บสาขา
คิวแรกอันนี้นะคะคุณป้าใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ขอนแก่นนะ
เลยนะนี่นะ
คุณป้านั่งรอได้
น้ำยำ ที่ที่นี่จะค่อนข้างมีกลิ่นเผ็ดหน่อยนะเพราะว่าอาจจะแตกต่างกับที่อื่น บางพื้นที่หนึ่งนะ นี่ครับเส้นนี้ เยี่ยมสีสวยเลย มะนาว ว่า ว่า แยกก็จะแยก นะครับ ยำสามแซ่บ สาขาขอนแก่น เจอก็จะเพิ่ม เลยว่าอยู่บน ถ้าเราอยู่ข้างในเลย เชิญเลยครับเชิญเลยทุกคน นะครับ ยำสามแซ่บ ขอนแก่นแบบกินได้ หอยแครงเหมือนเดิมครับสดๆสวยๆนะครับ หอยแครงไม่น่ากินมาก
กลับบ้านนะคะ
ก็มีนะว่ายำทุกปีนะ หรือวันไหนฝนตกดีนะวันหลัง
ยำบุกค่ะเผ็ดกลางไม่ล้า
ร้านนี้ได้เลย นี่
บุกบุกอยู่ไหนไม่รู้
ระหว่าง
บุกบุกอยู่ไหนบุก
ยำบุก
ไม่ไม่ใช่บุกอยู่อยู่
บึงแก่น
เอา
อยู่
นคร
เตรียมเอาอะไรนะ
นี่อยู่ด้านในครับ
นี่มีคน รถติด ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกอีกแล้วยังไม่ตกนะ ท้องฟ้าไม่เชียงใหม่เขาบอกว่าเชียงใหม่เชียงรายนี่ฝนดีนะ ยังฝนสาดเลยนะฝน ขอนแก่นนี่ยังไม่ ไม่มีฝนไม่มีฝน
อันนี้เดี๋ยวถ้าใส่จาน
เพราะว่าที่ไหนที่มีฝนนะครับก็จะ
เอาใบตองรองรองจาน ตักเรียบอะ
ค่ะคือแบบว่าเรา
เรียกว่าไม่มีไม่มีฝนนะจะแรงๆหน่อย
อ่ะให้คุณมาฟังค่ะเรามา คนไหนว่างอะร้อนอากาศว่าง
เดี๋ยว นี้ต้องรบกวนต้องขอโทษ
ต่อครับ
รวมเซ็ตสุกค่ะเผ็ดกลางใส่ปลาร้า
เออได้ ครับ
เดี๋ยวมีคนลุกข้างหลังใช่ไหม
มีมีคนร่วง รวมเซ็ตสุก เผ็ดกลางไม่ล้า
ใส่ปลาร้าค่ะ
อ้อล้าล้า
เบิ้ลปลาร้าปลาร้า
ล้างไหมคะ
ล้าล้า
ค่ะปลาร้าเผ็ดกลางปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า
จริงๆเลย ลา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  เปิดดู ลามา
รวมเซ็ตสุก
ดูดูลูกค้าอยู่ข้างในนะเต็มเลย ครับ
น้ำแข็งโปะข้างหน้าเยอะๆเลยปู
ยำนะยำไส้กรอก เมื่อเช้ากินมาแล้วอร่อยมากเลย
เซ็ตสุก
หมูยอ โอ้สามอย่างเลย อย่างนี้มีไข่เค็มด้วยไข่แดงเค็มด้วย
ต่อเลยค่ะ
หอยนางรมค่ะเผ็ดกลางใส่ปลาร้า
หอยนางรมร้านได้
นี่แนะนำนะคนไหน คนไหนไม่เคยทานหอยนางรมอยากให้กินยำหอยนางรมป้ากบนะจะชอบไปอีกแบบหนึ่งนะ สำหรับคนที่ไม่สั่งยำอื่นด้วยให้แนะนำให้สั่ง หอยนางรมด้วยเพราะน้ำยำจะแตกต่างจากน้ำยำปกติ
คุณป้าได้แล้วค่ะข้างในเลยค่ะคิดตังค์ข้างในเลย
คือถ้าเป็นไปได้อย่างต่ำ ต้องเป็น
คุณป้าขอโทษด้วยนะคะ
ผมก็เดินทางค่อนข้างเหนื่อยนะแล้วก็ต้องขับรถมาเองด้วย
กลับบ้านนะ
มาจากร้านเพื่อซื้อของ
นางรมนางรม ถ้ากลับบ้านเอาให้เขาด้วยนะครับไอ้ไอ้ไอ้เรียกกระเทียมเจียวหอมเจียวอะนะถ้าเป็นถ้าเป็นเมนูเนี่ยต้องให้
อ๋อหอยนางรมเอากระเทียมเจียวให้ด้วย
คนข้างใน
หอมหอมไม่ใช่เหรอ
หอมค่ะหอม
อ่าหอมเจียวอ่ะ
เอาหอม
แล้วก็มาต่อคิว
อยู่ในนู้นไงไงหอมอ่ะ
นางรมนี่ต้องให้ทุกครั้งเลย
กลัวว่าจะรอนานก็ไปจองที่ร้านก่อนได้นะมีที่สาขาโคราชเหมือนกันนะ
หอมเจียว
ไม่นานนะให้มาถึง
ไม่ไม่ใส่
กลับบ้าน
หมวกกำลังสีน้ำเงินใบหนึ่งค่ะแต่ยังไม่ใส่หรือเปล่า
ให้ไปต่อคิวตั้งแต่บ่ายสามโมงนะ
เอามาเดียว
ไปไหนก็ได้
บอกกำลังน้ำเงินเลยค่ะ
ห้าโมงเย็นแล้ว
ระวังน้ำเงิน นางลม
อันนี้กลับบ้าน
นะ
ต่อค่ะ
คิวนี้ก็
ยำกุ้งสดบวกไข่แดงเค็มค่ะเผ็ดกลางใส่ปลาร้าเผ็ดกลาง
ก็นานเลย ก็อยากเรียก
กุ้งสดไข่แดงเค็ม
ใช่ค่ะ
ปลาร้า เผ็ดกลาง
เดี๋ยวอยู่นี้ก็
เผ็ดกลางปลาร้าค่ะ
ไปดูขามาแล้ว
สวัสดีครับคุณพ่อ
น้ำแข็งเลยนะลงเลยครับ
น้ำแข็งอย่าให้ขาดนะข้างหน้า
แต่น้ำแข็งเราโปะเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเราไม่มีนะ
ต้องให้ให้แน่นๆเลยน้ำแข็งอ่ะ
ตัวเราเยอะนะไม่ต้องห่วง
หอยแครงใส่ปะไม่ใส่
ผมตัวไปทียี่สิบสามสิบกิโลนะฮะทั้งคู่นะ
หอยแครงไข่แดงคือกุ้งสดไข่แดง
กุ้งสดไข่แดง
คิวมาเป็นร้อยก็ไม่กลัวนะเพราะของที่นี่เขาเยอะมาก เยอะ แล้วกุ้ง
กุ้งสดไข่แดง
ตรงนี้ก็อาจจะ ห่างไปนะก็อาจจะถ่ายกับบางคนเป็น เอฟ ซี ผมแล้วก็ไม่เคยเข้ามาดูช่องที่ผมถ่ายประกบนะเพราะว่า ผมเพิ่งตั้งแต่เช้านะที่มาถ่ายยำประกบผมก็ถ่ายได้ประมาณสัก ไม่ถึงเดือนแล้ว
บอกครับ
แล้วก็เพิ่งได้ชิมก็รู้สึกติดอกติดใจกับยำประกบมากก็เลย
หมูยอค่ะเผ็ดกลางปลาร้าค่ะ
ขออาศัยติดตามที่ของช่วยบางด้วยนะ บอกอะไรไม่อร่อยไม่อร่อยผมก็ถ่ายแค่คำเดียว
ไปไหนพรุ่งนี้ พี่ไปไหนครับ
อะไรนะครับ
พี่จะไปไหน
อ๋อก็จะมากับพี่เลยขอเกาะขอเกาะไปนะขอเกาะ
อ๋อ
ขอเกาะนะขอไปอยู่เกาะกับพี่โจหน่อยนะ นะ ก็มาได้เลยนะครับใครมาก็สั่งได้ วันอาทิตย์ก็เปิดนะครับแต่ว่าประกบอาจจะไม่อยู่แล้วนะวันนี้เป็นวันเสาร์วันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวประกบจะมุ่งหน้าสู่ อีสานใต้นะก็คือโคราชนั่นเองนะ ช่วงนี้ก็จะ วิ่งประมาณเส้นรอบนอกนะ แล้วก็ตีวงอีกทีหนึ่งครับ
ข้าวโพดกับสายบัว
เอาจังหวัดหลักๆก่อนนะไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น ชลบุรี นครปฐมนะแล้วก็
ตอบเลยค่ะ
นครราชสีมา
เอ่อยำเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็เป็นสาขาที่
อันนี้อันไหนนะยู
สิบเอ็ดนะ
อืม
สิบสองก็สาขาที่โหลก็อยู่ที่โคราชอ่ะนี่น้ำแข็งลงไปนะเมื่อกี้ผมถ่ายให้เห็นแล้วนะว่าของนี่เยอะมากนะแต่ว่า
ต่อเลยค่ะ
เอ่อ
เราไม่มีปูไม่ใช่ว่าปูตัวเล็กนะปูตัวใหญ่นะ
ยำไข่แดงเผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้า สองค่ะ
ไข่แดงเผ็ดน้อยไม่ล้า
ที่เขากินที่สถานอยู่ที่เอ่อ มี
อืม
แต่ก็สวยงามนะครับวันนี้กลับไป ตอนแรกก็มาอยู่ช่วยตั้งนานแล้วแหละแล้วก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวสวยกลับมา คุณลูกสาวแซวว่าไปงานแต่งใครเนาะว่างั้นนะ
อืม คุณแม่เป็นนางงานแต่งใครครับ
ไปงานแต่งใครครับวันนี้เออ
<coughs>
มาแต่งงานน้องกบค่ะ
เออแต่งงานมาก่อน
แต่งงานประกบเหรอ
อุ้ย
อ๋อ <laughs> เอาทำไมสวยเกินประกบอ่ะ
แม่ไปงานอะไรอะ แม่แต่งตัวไปงานไหนเนี่ยงง
ทำไมแต่งตัวสวยเกินเกินประกบอ่ะ
อ๋อ
โอ
คุณแม่
้
แม่ต้องสวยตลอดกาล
สวยตลอดกาลอมตะ
แม่ไม่แพ้ลูกหรอก
อ่า
อมตะนิรันดร์กาล
อ่าประมาณ
ไม่รถรถลูกจะหนักแม่ไง
อืม
ให้แม่ช่วยอะไรบอก
ตั้งแต่เป็นสัตว์นะอย่างเงี้ย
ได้ไม่เป็นไรแม่ผมได้แล้วเอามา
อะไรทุกอย่างก็จะค่อนข้างพิเศษพิเศษเลยจะแต่งตัวสวยนะ
ต้องแม่จะเอาต้นหูใหญ่
ในในงานแต่งในงานบวชงานอะไรก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วก็ แต่สถานที่นะพูดง่ายๆคือสถานก็จะเป็นแบบนี้จริงนะ
ไข่แดง
เผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้า
ก็จะเป็น แม่ผสมผสาน แบบนี้เป็นสถานที่เด่นนะยำปูม้ายำหอยแครงยำกุ้งสดยำรวมทะเลยำ
รอครับ
ยำยำปลายำข้าวโพด
รอ
ยำรวมเซ็ตสุกค่ะเผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้า
ข้าวโพดมะม่วงโอ้ใช่ ที่นี่ข้าวโพดมะม่วงนี่เขาให้หมดเลย
รวมเซตสุก
เขาไม่ได้
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยไม่ลา
นี่ฮะคิวก็จะเป็นอย่างนี้ไป
อ่า
คิวตาแล้ว
แผนกลวก
นี่
โหนี่พริกข้นนะ ข้นๆแซ่บๆ วันนี้ก็มีคนขานคิวคนเดิมนะครับวันนี้นะฮะ แล้วก็มีผู้ช่วยนะ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปชมด้านในนะครับ ดูประกบก่อนนะฮะ อันนี้เป็นเซตสุก หนูหิน <laughs> ชื่อน้องหนูหินใช่ไหม
ปลาร้า
เออนั่นใช่จริงๆด้วยน้องหนูหินเนี่ยน้องหนูหินนะนี่ปั้นดีๆนี่ได้เลยเนี่ยเก่งนะคนเนี้ย
อ๋อคนนั้นคนนั้นยำแทนใช่ไหมก็ถ้าถ้าไม่อยู่แล้ว
หนูหินหนูหินเป็นคนลวกเป็นคนลวก
ด้วย ไม่อ๋อเป็นคนลวกแล้วไม่หมายถึงว่าถ้าป้ากบไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคนทำ
จัดจาน คุณแม่คุณแม่คุณแม่แล้วก็คุณลูกบางครั้ง
อ๋อคุณแม่เป็นคนทำ อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในนะฮะ
บอกเลยนะฮะ ถ้าใครมาไม่ทันอันนี้เราที่สาขาโคราชนะสั่งห้าอย่างบวกปลากระป๋องอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นหกอย่างนี่คุณจะได้กินยำแบบแตกต่างกันไปเลย
ยำปูม้า
กินให้แซ่บไปเลยครับมื้อหนึ่งหมดไม่กี่บาทหรอก
เฮ้ยอันนี้เซ็ตสุกแต่ยัง
มื้อแซ่บมื้ออร่อยของทุกคนแน่นอนนะ
เซ็ต ขอเซ็ตสุกได้แล้วนะ
กินอิ่มนอนหลับแน่นอน
สวัสดีครับเชิญเลยนะครับ
อะไรนะครับข้างในข้างในรับคิวข้างในได้เลยนะครับอ๋อจองคิวไว้แล้ว
จองคิวไว้แล้วฮะ รอสินค้าสักครู่ครับ
บางคนก็มาก็มาขอถ่ายรูปประกบ ถ้าคนยังกินแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ
ใส่โซดา
ฮะ
โอเคแล้วก็
ขอบคุณครับขอโทษนะครับที่รอนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะตัวเอง
มีการแล้วนี่คิวแรกเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่คิวแรก
อ๋อนี่มาไกลไหม
<laughs>
อ๋อ
ให้อยู่ในจานได้ให้อยู่ในจานได้
โอเคครับผม ครับ
สี่เหลี่ยม
ได้ของที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าประมาณ
อ้าว ปลาร้าไหมคะ
เผ็ดกลางใส่ปลาร้า
อ๋อขอถ่ายรูปประกอบ
เคยเป็นรอการ
อย่างนี้ไหมคะ
ช่วงหนึ่งต่างๆ
กุ้งสด
อย่างค่ะ
ต่อเลยค่ะ
หมึกสายค่ะเผ็ดกลางปลาร้า
อืม
เอาประมาณไหนมาหน่อย
หมึกสายเผ็ดกลางปลาร้า
เขาผัดเขาเรียกเขียนเลยค่ะ อ่านอ่านอ่านชื่อร้าน อ่าน
หมึกสายเผ็ดกลางไม่เหรอ
ปลาร้า
ปลาร้านะ
หมูยอเผ็ดกลางปลาร้า
เอาเลยเลย
หมูยอหมูยอ
ต่อเลยค่ะ
แซลมอนค่ะเผ็ดกลางปลาร้า
แซลมอนปลาร้าเผ็ดกลาง โหนี่กลับบ้านหมดเลยนะวันนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะกลับบ้านนะ
ค่ะ
บอกเลยค่ะ
เช็ดสุกค่ะกลางปลาร้า
เซ็ตสุกเผ็ดกลางปลาร้า โอ้ถ้าได้กลุ่มนั้นนะสบายเลยนะ กลุ่มนั้นนะ <laughs> หลายคน
ถูกแล้วได้สอง
ของเยานี่
ของฟัง อ๋อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พี่รู้แบบของโยนอย่างนี้ไหมมีอยู่เนาะ อาจจะบอกว่าทำไม่ทันเฉย
แล้วก็ชื่อหนูหินไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ
ชื่อหนูหิน
น้องเย็นเหรอ
รู้จักชื่อเขาป่ะ
ไม่เห็นจะเหมือนเลยสวยไปอีกเนาะ
<laughs> เอารู้จักหนูหินกันด้วยเหรอ
แซลมอนกลางปลาร้า
มาเลย
หนูหินอินเตอร์นะ เอาแสดงว่าชอบดูการ์ตูนเหรอ <laughs> หนูมีแอปหนูหินด้วย แซลมอน แซลมอนอร่อยมากเมื่อวานกินนะ มันมัน มามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ลูกค้ามาทานเมื่อวานติดใจมาอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ยำ ยำรวมทะเลสดบวกยำรวมทะเลสดค่ะเผ็ดกลางปลาร้า
นั่งในหรือนั่งนอกจ้า
แต่กลมยังไงเอ่ย
สองชุด อันนี้เนี่ยกลับบ้าน
ชุดชุดไปถึงว่าแขก
น้อยอีกคือเอารวมกันเหรอยังไง
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะอันนึงยำเผ็ดสดอีกอันนึงเอาสุกคือเป็นสองชุด
อ๋อก็คือทะเลทะเลสดหนึ่งทะเลสุกหนึ่ง
อ๋อสองชุด อ๋อโอเค เผ็ดกลางปลาร้า
ด้านในเลยครับด้านในเลยนะครับ เปิดแล้วครับร้านเปิดแล้วนะฮะ ลูกค้ามาเนี่ยฮะโอ้โหเพียบเลยฮะ
กลับบ้านไหม
แล้วก็คนที่มาทานแล้วกลับมากินใหม่อีกก็มีนะ
อาจจะฝากที่บ้านที่ห้า
สอง ทะเลสดกับทะเลสด
ลวกหน่อยจ้าน้องหินน้องหินลวกหน่อย
อ่าลวกนะคะ
เอาคุณแม่ลวกให้โอ้โหคุณแม่ชุดสวยๆอย่าไปลวกเลย <laughs> ให้หนูหินลวกเถอะ
คุณแม่ ทำได้อยู่ไม่เอา
<laughs> แม่เขาอยากทำงาน
แม่ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไล่มาหาลูกลูกก็ไล่มาหา
เออทำไมไม่รักแม่เลยเนี่ย <laughs> ปูม้า อะไรอันนี้ไม่รู้เลย
ทะเลสด
อ๋อโอเค
ลูกกลับบ้านนะแม่ทำเป็นมาเนาะ
<laughs> ทะเลสดทะเลสด ทะเลขอนแก่น นี่ประกบเขาต้องแช่โซดานะ เอาวันนี้วันนี้ได้ปูตัวผู้เหรอ
เชิญในร้าน
มันผสมผสมกันมา
เหรอ
เมียก็มี
มันต้องผสมกันมา
ไม่เมื่อวานได้ตัวเมียเยอะมาก
ใส่ผิดถุงมั้ง
ผู้ลูกค้ากลับบ้าน
เออคุณแม่นี่จะยำเองนะเนี่ยสาขาขอนแก่นเนี่ยคุณแม่จะยำ นี่ครับ แล้วก็พนักงานนะ ที่ช่วยกันยำ
เอา เอาน้ำแข็งปด คุณพูดเลยแม่น้ำปูม้า ปูปูม้า
แม่เขาเอาน้ำแข็งโปะไว้ โปะปูม้าแม่น้ำแข็งโปะปูม้า
จ้าจ้า
ดูพูดถึง
อันนี้เขียนหน้าเขียนบนฝากล่องด้วยว่าทะเลสด ไม่เขียน
ทะเลสด
ตามปลาร้านะ
ด้านในเลยครับ ขายแล้วนะครับขายแล้วนะครับสำหรับร้านป้ากบสามแซ่บขอนแก่นนะ
โอ้ยปากกาไม่เปียก
เอาเมจิกเขียนนะไม่เมจิกอะ
ไม่มีเม็ดค่ะไม่จิ้มหมดหมดเลยค่ะลืม
เอาเมจิกเขียนมันจะ
ไม่จริงด้านด้านเล็กอ่ะ
ให้เขารู้
ด้านเล็ก
แยกกันไปซื้อเนี่ยบิ๊กซีนั่นบิ๊กนี้
ๆบิ๊กซีมีครับ
มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกให้เด็กมัน
แล้วพี่แดงไปซื้ออะไร
เมจิกน้ำเงินแม่
ให้พี่แดงก็ได้น้อย
เดี๋ยวนะแม่ไปซื้อนะลูกนะ
ได้
พี่แดงพี่แดงค่ะพี่แดงว่างไหม
เมจิก แดงดำก็ได้ มีไข่
อ่ะนี่ไง พี่แดงค่ะ เออ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แดงไปซื้อพี่แดงค่ะแม่พี่ พี่ไหมคะ ที่เรา
สีน้ำเงิน ได้จะดูว่า ไม่แม่ต้องมายืนดูกับแม่
ไม่
ไม่ไม่ใช่แม่มาฟังกับแมวก่อนว่าเขาสั่งอะไรอย่างเช่นรสทะเลสุกแม่จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างไม่งั้นแม่ไม่เข้าใจนะ
อืม
อันนี้คือทะเลสุก
หลัง
มีอะไรบ้างแม่จะได้รู้
นี่หอยมี ปลาหมึก
เอาเดี๋ยวหนูจดให้ตอนจบครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า จดให้
สงสัยจะจะมัดขาไว้ไม่ให้กลับแล้ว
แล้วแม่ก็ไปท่องจำท่อง
นี่เลยสุดนะ
<laughs> กลับไปสู่หลักสูตรท่องจำ
ครับต่อ
ในใจ
ปูม้าเผ็ดกลางใส่ปลาร้า
ปูม้าเผ็ดกลางปลาร้า ระวังพริกกระเด็นเด้อคุณแม่
สู้ตาย
สู้ตายเนาะ คุณแม่บอกขอให้ได้ทำงานอยู่นิ่งไม่ได้
เมื่อกี้เจ้าของโรงแรมมานั่งคอยเลยมาแต่บ่ายสอง
โอ้ โหตายแล้ว
แล้วกลับไปแล้วก็มาอีก
นะ
ผมที่ไปแนะนำให้แหละเจ้าของโรงแรม
เออ
โรงแรมอะไรครับ
โรงแรม
ที่เราพักอ่ะ
อ๋อจริงเหรอโรงแรมที่เราพักนะ
เออ
โอ้เจ้าของโรงแรมมันตราก็มาก็มาทานยำประกบนะ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา มันตาวารีนะ ที่พักสะอาดมากนะไปพักได้นะครับใครได้ดูคลิปนะประจังหวัดขอนแก่นนะฮะ มันตาวารีนะฮะ
ได้ ก็สวย มาในงานไม่ดิ
แต่งานมา
งานที่ไปบ้านวันเลย
กำลังทำค่ะแป๊บนึงที่ที่เจ็ด
โอ้ ได้ได้ได้ ที่เจ็ดที่เจ็ดที่เจ็ดโทรบอกว่ากลางเจ็ดอะ
ไม่ไม่ไม่ร้านไม่จ่ายแล้วนะไปจ่าย
ใช่ไหมมันจะตลาดก่อน ใช่ไหม
ไปขาว
เดี๋ยวจะจะจะเปิดรอไว้เลยใส่กระมังใหม่ไว้เลย โซดา
โซดา
อ๋อเกียโซดาค่ะเกียโซดาค่ะ
โซดาเปิด โซดากับผม
ใส่กระมังตั้งไว้
เอากระมังใหม่เลยนะคะโซดา เราให้คุยกันเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
สิบสามเหรอ
รอแป๊บนึงค่ะ
อ่าคิวที่สามข้างในเลยค่ะ
สาม
ได้แล้วใช่ไหมคะ
สามใช่ไหม
ใช่สาม
สิบสามยัง
อ๋อสิบสามสิบสาม
รอแป๊บนึงค่ะ
แป๊บเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอเคเดี๋ยวลง
แป๊บเดียวค่ะ
นั่งตรงนี้ก่อนครับ
อ่า
ได้ดิทำไมไม่ฉีกให้ลูกค้าไว้อะ
เออแม่ให้ลูกค้าดึงมาให้ลูกค้าไปเลยอะ
ต้องฉีกไว้ใบหนึ่งให้ลูกค้า
ไอ้เนี่ยเลขอะเลขบนนะ อ่ะต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวนะถูมาแล้วใช่ไหม หอยแครงกลางปลาร้าค่ะ
เปิดได้สองสองวันนั่นแหละ
หอยแครงเป็ดกลางปลาร้า
เจ็ด เนี่ยเนี่ยก็เจ็ดเจ็ด
ลูกค้าเอาใบสีชมพูให้ลูกค้าไปเลยแล้วเราก็ต้องเขียนเลขกำกับไว้ที่ใบเราด้วย
อ่าเข้าใจเข้าใจจริงๆมันจะต้องมีสองอันติดกันนี่ ตกหล่นเฉยๆ อ่าจริงๆมันจะมีอย่างนี้ เขาให้แล้วปรากฏเขาให้อย่างนั้นแหละ อันนึงเก็บไว้กับเราอันนึงก็ มันจะมีสองขั้วนะจะได้รู้ว่าตัวเองคิวที่เท่าไหร่
แม่เบียร์